สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าแอดมินก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยมาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรถโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ผิดพลาดประการใดแอดมินกกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะแนวทางกับมีเขาไม่รู้ปะปนกันไปแต่ละรอบกะบ่ว่ากันเนาะส่วนวันที่ 14เนาะจะผลที่ออกนอยเฉพาะกิจ 883 กับ 41 883 83 เข้าเด่น 3 วิ่งรูดนะจ๊ะมาตัวเจาะ38 ตัวกลับเนาะเขาเป็นตัวกลับส่วน 41เนาะจ๊ะ41ก็รูดไป ส่วนน้อยพิเศษเนาะ838 รอบนี้เขาตรงๆเนาะจ๊ะเด่น 3 38 ตรงๆเนาะ ส่วน 33 เขาเด่น 3 วิ่งรูดอีกเนาะจ๊ะตัวเจาะบ่มาเขาเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ ส่วนน้อยปกตินะจ๊ะน้อยปกติกับ 862 862หลุดเนาะ36 36 เข้าเด่น 3 วิ่งรูดนะจ๊ะมาตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะ ส่วนน้อย VIP เนาะจ๊ะ225 225 หลุดส่วน 02 ก็หลุดนะจ๊ะ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ๊ะที่เนี่ยตามแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อย เข้าเด่น 3 วิ่งรูดนะจ๊ะมาตัวเจาะ36 38เนาะ38 มา 2 เด้งเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า38 มา 2 เด้งเขาน้อยเฉพาะกิจพิเศษปกติเนาะเขาไป 3 รอบเลยนะจ๊ะ ยินดีกับพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ๊ะเนาะในรอบนี้ก็เข้าไปเต็มๆส่วนตารางวัน4กับมาเนาะจ๊ะ4กับมา8กับมาเนาะ6กับมาเนาะจ๊ะ ส่วนเก่าเก่าบ่มาเนาะสายวิ่งรูดกะนำไปวิ่งรูดได้สบายเลยเนาะจ้ะเฮากะมาลุ้นต่อตามต่อของวันที่ 15เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นวันที่ 15แอดมินให้เด่นที่ 82 วิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ ตารางวันมี 7 มี 9 มี5มี 6ส่วนตัวเจาะนอกจากที่แอดเจาะได้ก็จะมี 82 85 87 89 27 23 28 29เน้นไปกับด้วยนะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นที่แอดมินเน้นเนาะ87 89 23กับ29 6กับ9นี่ตัวเดียวกันเนาะจ้ะมักชอบก็อย่าลืมกลับหัวนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวเดียวกัน29 26 89 86ก็คือตัวเดียวกันเนาะส่วนเด่นวิ่งรูหรือว่าในตารางวันเราจะไปจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบในใจได้เลยถ้าเฮาบ่มักบ่ชอบที่แอดมินจับให้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าลำๆรวยๆมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าสวัสดีค่ะ